สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้นะคะ น้องหอมก็อยู่เซ็นทรัลอยู่นะคะ ตอนนี้คือตอนเย็นนะคะ น้องหอมจะมาทานข้าวนะคะ ที่นี่ก็คือร้านไก่ย่างหนังกรอบนะคะ ตอนนี้เราสั่งเป็นเซตบีเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็มีเพิ่มน้ำอะไรสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เมื่อกี้หน้าร้านลืมถ่ายนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะนะคะ ก็เลยไม่ถ่ายนะคะ ก็เลยมานั่งตรงนี้นะคะ เมื่อกี้รถไฟมานะคะ แต่ว่าถ่ายไม่ทัน ก็เลยไอ้นี่ เดินมานะคะ เมื่อกี้เดินมารถไฟไปละกว่าจะได้นั่งรถไฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะคะ ว่าจะมีอาหารอะไรบ้างนะคะ เมนูอันแรกนี่ก็จะเป็นไก่ย่างนะคะ ว้าว จานใหญ่ๆฉ่ำๆเลย แล้วเมนูต่อไปก็คือเป็น ซุปเปอร์ไก่นะคะ
ซุปเปอร์ไก่น้องหอมมาช้อนตักให้พี่ๆเขาดูหน่อยให้มันยกอะครับ
ใช่ นี่นะคะ มีทั้งไก่ มีทั้งตีน มีทั้งเนื้อเลยนะคะ
มีหมดทุกอย่าง
ก็โอเคนะคะ อันแรกก็คือ2อย่างก่อนนะคะ แล้วก็มีข้าวสวย สวยมาก สวยจริงๆ
สวยตามคนถือเลยนะ
เมื่อเย็นเราก็มากินข้าวไก่ย่างหนังกรอบนะคะ
จะได้กินสองประเภท น้องหอมก็ดัก
ลาบหมูมาแล้ว ไม่ใช่ค่ะกวนอิม ชิมก่อนเลย อันนี้คือหนังกรอบๆเลย ขอกินหนังก่อนดีกว่า หนังมันกรอบมาก นี่
เหมือนไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วเลย ไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้วที่อยู่ตรงลาดกระบังอ่ะ
อร่อยอะ
คล้ายกันเลย หนังไก่กรอบมาก
อร่อย
อร่อยไหม ไก่โอเคปะเหมือนของป้าแก้วไหม
อร่อย อร่อยเลย
อันนี้เสียงไอ้นี่มันดังไม่ได้ยิน แล้วมันเบา มันจะอยู่ใกล้ๆไอ้เพราะเราเสียงมันเราเข้าเต็มที่
ลองกินซุปดูก่อน เหมือนลาบหมูจะมา
ไม่ใช่ลาบหมูมาอย่างเดียวมาหมดทุกอย่าง
มาครบเลย
อันนี้ก็จะเป็น ลาบหมู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำใช่ไหมครับน้องหอมส้มตำไทย อันนี้จะเป็น ไส้กรอกอีสาน น้องหอมลองทานให้พี่ FC ดูดิ
ตับซุปไก่ เปิดไก่
อร่อย
อร่อย
เราน้องหอมเดี๋ยวน้องหอมลองทานนี่ไอ้ไส้กรอก แล้วก็ลาบให้พี่เขาดู
มันทานลาบก่อน
ว่าโอเคไหม
ใบสะระแหน่เนี่ยผมชอบมากเลย
อ๋อใบคะแนนใบมิ้นท์
เพราะเป็นปัดเลย กินมันหอม ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เขาผัดอาหารเหรอ
ไม่เป็นไร เขาผัดอาหารนะโซนเขาร้านนั้น ร้านนี้นะครับที่เขาผัดอาหารมีอีกร้านหนึ่งอันนี้เป็นบริเวณมีสองร้านด้วยกัน
อ่ะ
แล้วก็กินไส้กรอก
อร่อย
ข้าวติดปากครับ น้องหอมข้าวติดปาก ดีนะมันถ่ายไกลมองไม่เห็น น้องหอมครับ
ส้มตำค่ะ
อันนี้เหลือไส้กรอกอีสาน จะถ่ายแบบเจาะนี่เลยนะ
เขาย่างนะเป็นผีหรอก ร้อน
อืม
อร่อยทุกอย่าง ทุกเมืองอร่อย น้องหอมขอทานก่อนนะคะ อาหารทุกอย่างเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องหอมจะเดินที่ไหนอีกนะคะ ในห้างนี่เยอะมาก รถไฟกำลังมาแล้ว เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันตอนนี้ถ่ายทันแล้ว
อืม หันหน้ามา
อยากเห็นรถไฟอ่ะ
ดีใจแล้วดีได้ถ่ายรถไฟ
รู้จังเลย
เป็นไงครับน้องหอมกินไปขนาดนี้ใกล้หมดแล้วเนี่ยอร่อยไหม อร่อยมากเลยนะ รสชาติดีอ่ะเหมาะแล้วก็
ทุกอย่าง
ข้อสำคัญเนี่ยแอร์เย็นชุดนี้ เราเสียไปทั้งหมด 475 บาท
เรายังมีกระท้อนอยู่นะ
มีกระท้อนทรงเครื่องเดี๋ยวกระท้อนทรงเครื่องมาจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้อาหารก็หมดกันแล้วนะครับ เนี่ยครับอาหารก็เป็นดังนี้
ใช่
เหลือแต่ไส้กรอกไว้ตอนนี้ก็กลับมา ทาน เขาเรียกอะไรนะน้องหอม
ท้อน กระท้อนอะไรกระท้อนลอยแก้ว
กระท้อน อ้อยกระท้อนไอ้แช่อิ่ม
อ๋อกระท้อนทรงเครื่อง
เออทรงเครื่อง นี่ครับ
ใหญ่จังเลย เขาบอกว่าใส่น้ำปลาหวานเข้าไปด้วย
จริงๆตามจริงก็ต้องบดเนื้อลงไปหน่อย มันจะบี้แล้วมันดูสวย มันจะเป็นแบนลงไป เป็นแบนมันจะเป็นแบนเหมือนลูกเขาทำ นะมันจะแช่แบบนี้ เนี่ยครับมันจะแบนลงไปอย่างนี้เลย
ยังเอาออกไม่ได้เลย อ๋อมันมีเม็ดอยู่มันก็เลยออกไม่ได้
อ๋อมันเป็นลูกไง
เออ
มันลูกดึงเลยนะเนี่ย
ของหวานนะเนี่ย
ของหวานใช่
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ไม่ใช่กระท้อน กระท้อนทรงเครื่อง
กระท้อนน้ำปลาหวาน
ใช่เขาบอกกระท้อนน้ำปลาหวาน
ลองชิมดูนะคะ โอ้ย จะหลุดแล้วว่า ถ้าหั่นเป็นแว่นๆสวยจังเลย
อร่อยไหม เปรี้ยว
แต่น้องสำหรับน้องหอมไม่ชอบเท่าไหร่
ก็ เขาไม่ได้บอกกระท้อนหวาน กระท้อนมันเปรี้ยวอยู่แล้ว มันจริงๆมันต้อง เขาต้องหั่นให้ถี่กว่านี้แล้วก็ ไปแช่
น้องหอมไม่ไหวอ่ะ
เมื่อก่อนพี่ตุ๊กก็เคยทำอ่ะ ไปเอาไปแช่เกลือน้ำเกลือทิ้งไว้วันหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วถึงจะเอามาเนี่ยทำอย่างเงี้ย เพราะว่า กระท้อนมันจะเปรี้ยวด้วยตัวมันเอง แล้วก็เปลือก
ขนลุกเลยอ่ะ
เป็นเนื้อตัวเนื้อกระท้อนก็จะฝาด
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะกินแล้วขนลุก
อืม
ไม่เอา
โอเค
เล่นย้อนไป
ได้น้องออกมาเล่นในนี่แล้ว สนุกสนาน
เอาแล้วไฟนี่แล้ว เฮ้ยแบบมีพวงเลย
เปเปอร์ลันช์แล้วก็คอยมอง
เดี๋ยวต้องไปแล้วไง
Teddy ครับ it's time for food now.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อลูกไปกินข้าวแล้วนะเดี๋ยวมาใหม่
ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ครับ
ไม่งอแงนะลูกนะ
สถานีรถไฟดีสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ เขามีที่นั่งรอด้วย
รถไฟยังไม่ออก
อ๋อมารอรถไฟ
ที่รถไฟของเรา น่ารักจริงๆเลย
อืม รถไฟ
ในการ์ตูนที่รถไฟที่มันพูดได้
อืมนั่งได้ด้วยนะ เรานั่งกันสักรอบไหม
ก็มาช้อปปิ้งนะคะแต่ว่าได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะคะนี่แหละ ซื้อจากในห้างเลยนะคะซื้อบ่อยเกินนะคะแต่ครั้งนี้คือถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่า เดินทั้งวันนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเดินต่อค่ะ
นู่น
สำหรับคลิปนี้น้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อไปนะคะ
ทำไม